สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ่นนะคะ ในเช้าวันอังคารค่ะเด็กๆ วันที่ 31 นะคะ เดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูนุ่นนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เรื่องสัตว์เลี้ยงในฟาร์มค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม มีอะไรกันบ้างเอ่ย มีสัตว์อะไรกันบ้างคะ รู้ไหมเอ่ย มีแกะค่ะเด็กๆ มีไก่ค่ะ มีม้าค่ะ แล้วก็มีวัวค่ะเด็กๆ แล้วก็มีควายค่ะเด็กๆ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กระบือนะคะเด็กๆ แล้วก็มีหมูค่ะ แล้วก็มีเป็ดนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่า สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงในฟาร์มนะคะ ให้ประโยชน์แก่ผู้เลี้ยงนะคะมากมายเลยนะคะเด็กๆ เช่น วัวนะคะ วัวให้นม เราดื่มนะคะ แล้วก็ให้เนื้อด้วยนะคะเด็กๆ แล้วก็ เป็ดไก่นะคะ ก็ให้ไข่แล้วก็ให้เนื้อด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเราควรดูแลเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงนะคะ และก็ต้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ด้วยนะคะเด็กๆ
ต่อมานะคะเด็กๆ หยิบหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมานะคะ ชุดบูรณาการปฐมวัย ธรรมชาติรอบตัวค่ะเด็กๆ แล้วเปิดไปหน้าที่ 10 ค่ะ มีเลข 1 กับเลข 0 นะคะ เปิดมาแล้วเราจะมาเจอกับหน้านี้นะคะเด็กๆ กิจกรรมที่ 2 สัตว์เลี้ยงในฟาร์ม สนทนาและสังเกตภาพ แล้วนับจำนวนสัตว์แต่ละชนิดนะคะ เด็กๆมาดูกันสิคะว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างเอ่ย มีเป็ด มีวัว มีหมู มีม้า มีแกะ แล้วก็มีไก่นะคะ มานับจำนวนกันค่ะเด็กๆ มาดูกันสิคะว่า เป็ดน้อย มีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 เป็ดมีกี่ตัวคะเด็กๆ 6 ตัวนะคะ แล้วเรามานับกันค่ะ วัวมีกี่ตัวเอ่ย 1 วัวมี 1 ตัวนะคะ ต่อมาค่ะ หมู หมูมีกี่ตัวคะเด็กๆ เรามาลองนับกันดูสิคะ 1 2 3 4 หมูมี 4 ตัวนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ มาดูม้ากันค่ะ ม้ามีกี่ตัวเอ่ย 1 2 ม้ามี 2 ตัวนะคะ ต่อมาค่ะ มานับจำนวนแกะกันค่ะเด็กๆ แกะมีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 แกะมี 5 ตัวค่ะ แล้วมาดูไก่กันค่ะเด็กๆ ไก่มีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 ไก่มี 7 ตัวนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ คัดคำตามรอยประ แล้วเขียนตัวเลขตามจำนวนสัตว์ที่นับได้จากด้านบนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ มาดูกันค่ะ Pig หมูนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ เมื่อกี้ เด็กๆนับหมูได้กี่ตัวเอ่ย เลื่อนขึ้นไปดูรูปภาพด้านบนสิคะเด็กๆ แล้วมาใส่จำนวนค่ะในช่องว่างนี้นะคะ เด็กๆนับได้กี่ตัวเอ่ย ใส่ลงไปในช่องว่างเลยนะคะ ต่อมาค่ะ Horse ม้านะคะเด็กๆ ม้ามีกี่ตัวเอ่ย ต่อมาค่ะ วัวค่ะ Cow มีกี่ตัวคะ เด็กๆใส่จำนวนลงในช่องว่างเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็ดค่ะ Duck เป็ดมีกี่ตัวเอ่ย ต่อมานะคะ แกะค่ะ Sheep มีกี่ตัวคะเด็กๆ แล้วแม่ไก่ล่ะคะ Hen มีกี่ตัวคะเด็กๆ เด็กๆ ขึ้นไปดูรูปภาพข้างบนนะคะ นับจำนวนสัตว์ได้กี่ตัวเอ่ย เด็กๆก็ใส่จำนวนในช่องว่างไปได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ คุณครูรออยู่นะคะ